สภาพดินครับ อันนี้รากของต้นอื่น เป็นเหมือนหัวเนี่ย ต้นอื่นนะครับ รากสีน้ำตาลเนี่ยพวกเนี้ย แล้วรากตะโกโดนตัดขาดเยอะจากด้านล่างเนี่ยเส้นเนี้ยฮะ เส้นเนี้ยต้นทางเนี่ย ต้นทางมาจากทางนี้ฮะอ้อมมาทางนี้แล้วก็โดนตัดมันก็เลยไม่มีเกาะตุ้ม นะฮะ เส้นนี้ก็เหมือนกันเส้นนี้ฮะ เห็นไหมฮะนี่ปลายทาง แล้วก็มาสุดที่ตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็โดนตัด ไม่มี รากยึดตุ้ม เส้นนี้ก็ใช่ครับเนี่ยเส้นนี้ต้นทางเนี่ย ต้นทางจากตรงนี้ฮะโดนตัด นี่ปลายราก มายึดทางฝั่งนี้ ก็เลยไม่มีรากที่จะยึดตุ้ม เนี่ยตุ้มตรงเนี้ยก็จะไม่มีรากนะฮะ เนี่ยจะขยับได้อยู่ โอเค เดี๋ยวจะเอาตรงส่วนนี้ออกไปก่อน ครับเอาดินรอบๆออกจะเห็นชัดขึ้นนะมาดูลองมาดูนะฮะรากที่บอกที่โดนตัดไปเนี่ยฮะเนี่ยอย่างรากเส้นเนี่ยฮะ ถ้าตุ้มดินปิดเราก็คิดว่ามันมีรากนะฮะ เราคิดว่าตุ้มเขามีรากแต่จริงๆอ่ะเป็นรากที่โดนตัดทั้งสองส่วนเลยทั้งส่วนปลายและส่วนทางต้นทาง ลองดูเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะไม่มีรากยึดตุ้มอยู่ดีนี่เส้นนี้เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยรากฝอยเยอะเนี่ยแต่ว่า ต้นทางคือตรงนี้เนี่ยตรงนี้ออกมาจากต้นเนี่ยอาจจะเป็นจากชุดนี้หรือว่าจากชุดทางด้านล่างนี้ นะฮะ ก็โดนตัดส่วนที่เห็นเป็นรากฝอยเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ เป็นส่วนที่โดนตัดขาดไปแล้ว เนี่ยฮะจะดึงออกมาเนี่ยจะเห็นส่วนปลายจะเห็นอยู่ นี่ไงเห็นไหมฮะ ส่วนปลาย เนี่ยนี่รากฝอยดีด้วยนะฮะโดนตัดทิ้งไปเสียดาย เนี่ยพวกชุดพวกนี้โดนตัดหมดนะฮะเนี่ยต้นทางเนี่ยปลายทางอยู่นี่ฮะเนี่ย แต่ว่าคนขุดเขาไม่มีประสบการณ์นะฮะเนี่ย เนี่ยนี่ชุดหนึ่งเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ยชุดเนี่ย โดนตัดทิ้งไปจากต้นทางเนี่ยก็เลยทำให้ตุ้มตรงส่วนเนี่ยไม่มีรากฝอยยึดราก แล้วก็จะมีไม้อื่นเยอะเนี่ยอย่างเช่นพวกเนี้ย ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนี่ย ต้องดูต้องถามคนขุดนะฮะ ส่วนรากเส้นนี้ก็ต้องเอาออกละ เนี่ย ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่มีรากของตะโกอยู่นะ ส่วนนี้ เส้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเส้นนี้ก็โดนตัดจากต้นทาง ปลายทางอยู่นี่ฮะปลายรากอยู่นี่ เนี่ยนี่ก็รากฝอยถือว่ารากฝอยเนี่ยดึงขึ้นมาจะเห็นเลย นี่ฮะ ครับ คนขุดก็ตัดผิดนะฮะเขาประสบการณ์เขาน้อย มาดูส่วนนี้เนี่ยที่โดนตัดเนี่ย นี่พวก นี่ก็มีรอยฉีกรอยแตก นะ มีบางส่วนอ่ะโอเคเดี๋ยว นี่ก็คือรากที่โดนตัดไปนะครับ ครับก้อนดินที่เห็นทั้งก้อนก่อนนั้นเนี่ยนะฮะพอเอาออกไปจะเห็นว่าเนี่ยมัน ส่วนของลำต้นเนี่ย ตรงส่วนเนี้ยมันไม่มีรากเป็นแขนงออกมาเลย เนี่ยมันก็เลยไม่มีส่วนที่ ยึดกับ ก้อนดินก้อนดินเลยหลุดนะฮะเนี่ย ล้างออกจะเห็น นะก็จะเป็นผิวเรียบๆเนี่ยไม่มีรากยึดมีแง่งนี้อยู่แง่งเดียว ส่วนที่เป็นรากฝอยยึดตุ้มดินไม่มี นะครับชุดพวกนี้ต้องเอาออกหมดนะนี่รากของต้นอื่นหมดเลย อ่ะมาดูเส้นเล็กๆว่าโดนตัดยังไงนะอย่างเช่นสองเส้นนี้นะฮะเนี่ย ถ้ามองจากฝั่งนี้ก็เห็นปลายรากฝอยมองอีกฝั่งหนึ่งก็เห็นปลายรากฝอยคิดว่ามีรากเยอะแต่จริงเป็นรากทั้งสองส่วนเนี่ย ทั้งสองด้านเนี่ยส่วนปลายส่วนท้ายเนี่ยโดนตัดไปแล้ว นี่ไงเห็นไหม เนี่ยก็โดนตัดทางนี้ก็โดนตัดขาด นี่อีกเส้นหนึ่งนะฮะเนี่ย อีกเส้นหนึ่งเนี่ยโดนตัดไปแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ ส่วนปลาย ส่วนต้นทางเนี่ยโดนตัดระหว่างกลาง ดูนะครับ การด้อยประสบการณ์คนขุดเนี่ยเขาขุดโดยที่เขาไม่ได้รื้อหน้าดินลงไปก่อนเพื่อหารากที่แท้จริงอ่ะ เพราะฉะนั้นรากที่โดนตัดทิ้งไปจะเยอะมากนะฮะ อันนี้อีกเส้นหนึ่งที่เจอนะลองดูนะฮะถ้าตุ้มดินปิดนั่นอยู่เราก็จะเห็นว่าเหมือนมีรากเป็นรากแขนง แต่จริงๆรากเส้นนี้มันโดนตัดขาดไปแล้วนะครับจากต้นทางอีกฝั่งหนึ่ง เราดูนะก็คือ ส่วนนี้ฮะนะเรามาดูนะเนี่ย มาทางส่วนนี้เนี่ย เห็นว่าเป็นรอยตัดอยู่เนี่ย นี่คือปลายราก ปลายอีกฝั่งหนึ่งนะฮะถ้ามองจากตุ้มดินฝั่งนี้ก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นรากฝอยจะเป็นรากแขนงที่ยึดตุ้มไว้แต่จริงแล้วเป็นรากที่โดนตัดทั้งสองฝั่งแล้ว คือฝั่งนี้นะครับส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้นะคือเส้นเดียวกัน ลองขยับดูจะเห็นนะฮะเนี่ย เส้นเดียวกันโดนตัดไปแล้ว คนขุดด้อยประสบการณ์นะเขาตัดรากออกไปเยอะมากเลยครับ เขาไม่ได้รื้อ ดินไปลงไปเพื่อจะหารากที่แท้จริงก่อนนะครับ ขุดไปทั้งดินเลยเพราะฉะนั้นรากจะโดนตัดเยอะมาก ต้นทางปลายทางเขาไม่ทราบเลย เนี่ยอย่างเส้นเนี้ยไม่ใช่ละโดนตัดหมดละ ต้องเอาออกแล้วครับ เส้นนี้ครับรากเส้นใหญ่ที่บอกนะฮะเรามาดูนะเนี่ยเขาโดนตัดเนี่ย ตัดทั้งสองฝั่งเลย นะครับ เนี่ยรากดีๆโดนตัดหมดเลย เนี่ยตรงส่วนนี้เหมือนกันเนี่ย นะฮะ ดูชุดรากฝอยนะที่โดนตัดเนี่ย อันนี้เป็นรากของต้นอื่น เป็นไม้หัวนะฮะผมไม่ทราบว่าต้นอะไร เพราะฉะนั้นรากตะโกที่ติดต้นมาก็จะมีเส้นนี้นะฮะเนี่ยเส้นนี้ ยังไม่โดนตัดนะครับ เนี่ยพวกนี้ที่ติดตุ้มอยู่นะฮะ พวกนี้เป็นรากฝอยที่เนี่ยแม้กระทั่งตรงนี้ยังโดนตัดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเสียดายนะฮะ เนี่ย คืออันนี้คือเป็นชุดที่มาเดิมมาคือไม่มีดินติดมาตรงส่วนนี้คงตุ้มคงแตกนะฮะระหว่างที่เขาขุด นี่รากที่เขา ขุดมา โอเค เดี๋ยวจะลองดูคือต้นนี้ต้องแช่น้ำก่อนนะครับให้ต้นมันอิ่มน้ำก่อน แล้วค่อยปลูก ไม่มีตุ้มดินมาไม่มีราก ครับไม้ต้นนี้ไม่มีรากนะ ก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อน1 คืนนะครับเพื่อให้ต้นไม้นี่ดูดน้ำเข้าไปให้อิ่มก่อนในลำต้น ครับค่อยปลูกนะฮะ มีรากฝอยติดตุ้มมา เล็กๆ ส่วนนี้ นี่คือรากปลายราก นี่คือด้านหลัง ด้านนี้ ตุ้มแตกระหว่างขุด ยังมีชุดราก ชุดรากนี่ที่แตกรากใหม่ อันนี้คือรากฝอยที่ โดนตัดขาด ไม่ใช่ราก นี่ครับสภาพนะ นี่คือรากที่เขาตัดมาเดี๋ยวต้องตัดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง แตกอยู่ตรงปลายนะ ใช้ แฉลงแทงหรือเปล่า โอเค ครับปลูกแล้วครับก็ใช้ ครับใช้หินปลูก นะครับแล้วเดี๋ยวด้านบนเนี่ยก็จะใช้ขุยมะพร้าว กบบริเวณรอบๆโคนเนี่ยฮะ นะฮะ เนี่ยก็จะให้ช่วยเก็บความชื้นไว้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับรอบๆโคนเนี่ยเดี๋ยวจะโปะด้วยขุยมะพร้าว เรียบร้อยนะครับก็มาลุ้นกันนะ